ทำผิดก็ให้กลับตัว ทำชั่วก็ให้กลับใจ อย่าบ่นว่าชีวิตทำชั่วมายาวเกินไป เพราะถนนยาวแค่ไหน ก็ยังมีจุดกลับรถให้กลับเป็นระยะระยะนะโยม บางคนก็ปล่อยชีวิตซะจนเกินไป ไหนๆก็ชั่วแล้วท่าน ลงทุนทำความชั่วมาเยอะแล้ว มันก็คงจะมากลับตัวกันตอนนี้ไม่ทันแล้วมั้ง อย่าคิดแบบนั้นนะโยม วินาทีสุดท้ายของชีวิต ลมหายใจสุดท้าย แม้แต่พระเทวทัตมากลับตัวกลับใจ ขอโทษขอโพยพระพุทธเจ้าในลมหายใจสุดท้าย จิตสำนึกที่ดีในตอนนั้น พระพุทธเจ้ายังพยากรณ์ว่าพระเทวทัตจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตเบื้องหน้าโน้น หลังจากใช้กรรมในนรกอเวจีจนหมด ไม่มีใครรู้เราจริงๆ เราคิดเอง พูดเอง ทำเอง ตั้งใจคิด ตั้งใจพูด ตั้งใจทำแบบไหน ก็ไม่มีใครรู้เรา บางทีนั่งอยู่เฉยๆ ก็สร้างกรรมสร้างเวรไม่ใช่น้อย ด้วยการไปคิดโลภ คิดโกรธ คิดหลง เป็นมโนกรรม แล้วก็คิดได้ทั้งวัน อาจจะไม่เคยไปลงมือฆ่าใครตาย แต่ก็ฆ่าทางจิต จิตมันขุ่นมัวเศร้าหมองตลอดเวลา แล้วก็นั่งพูดเป็นวจีกรรม ก็พูดได้ทั้งวันนะ พูดร้ายนะ ใส่ร้าย พูดให้คนอื่นเข้าใจผิด ก็พูดได้ทั้งวัน ก็สร้างกรรมทางวาจาทางจิตได้ทั้งวัน แม้กายอาจจะดูสะอาดดี ไม่เคยไปตบตีไปฆ่าแกล้งใคร มีโอกาสกลับตัวได้ก็กลับตัว พอแม้นวินาทีสุดท้ายก่อนตาย พระเทวทัตก็ยังถูกพยากรณ์ว่าจะไปดี ทำผิดก็ให้กลับตัว ทำชั่วก็ให้กลับใจ อย่าบ่นว่าชีวิตทำชั่วมายาวเกินไป ถนนยาวแค่ไหนก็ยังมีจุดกลับรถเป็นระยะระยะนะโยม